สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเสียงแจ๋วๆยายรินมาอีกแล้วค่ะพี่น้องมาคือเก่า <laughs> บ่ไปไสดอกวนอยู่นำหมู่นี่ล่ะพี่น้องวนอยู่นำพี่นำน้องนี่ล่ะค่ะค่ะขอบบุญขอบคุณหลายๆทุกๆอ่าติดตามทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะที่แวะเวียนเข้ามาให้กำลังใจยายรินทุกๆคลิปอ่าแล้วก็ยายรินก็พยายามที่สินำไปหาพี่หาน้องอ่าสู่ผู้สู่คนให้ครบสู่คนคือกันค่ะคันหาเที่ยขาดตกบกพร่องแนวใดยายรินกราบขออภัยหลายๆเด้อค่ะเด้อสู้ไปนำกันพี่น้องเฮาสิสู้ไปนำกันอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะเด้อค่ะ มื้อนี้ยายรินสิอั่นมีแนวมาเว้าให้พี่น้องฟังเรื่องเอ่อแมงดา เรื่องแมงดาเด้อพี่น้องค่ะค่ะมาฟังยาวๆไปนำกันค่ะค่ะพี่น้องเป็นหยังยายรินจั่งค่อยใส่หัวข้อตรงที่ว่าแมงดาว่าติค่ะเอ่อการที่เฮาสิเลือกมีแฟนมีสามีนี่บ่ว่าสิเป็นฝรั่งหรือคนไทยเนาะค่ะเนาะค่ะมันก็สิมีอ่าเขาเอิ้นอิหยังน้อ Gold digger บ่เขาเอิ้นน่ะค่ะอ่าฝรั่งก็มีเด้อพี่น้องฝรั่งที่เป็นแมงดานี่ค่ะมีค่ะค่ะอ่าเรื่องราวก็เป็นประมาณว่าเรื่องนี้นี่สิมีคติเตือนใจให้ให้สาวเอยเนาะค่ะเนาะฟังว่าเอ่อการที่เฮาสิรักไผสักคนหนึ่งสิเลือกไผสักคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตนี่เฮาเฮาสิมีแต่ความรักบ่ได้เดะพี่น้องค่ะเพราะว่าผู้ชายแต่ละคนที่เฮาสิเอามาเป็นลูกเป็นผัวเอาเขามาร่วมชีวิตของเฮาเนี่ยเขาจะต้องเป็นผู้ชายที่ดูแลตัวเองได้ก่อนเป็นอันดับแรกเด้พี่น้องถ้าผู้ชายคนนั้นดูแลตัวเองไม่ได้เขาสิดูแลเฮาได้จั่งใดค่ะค่ะเบิ่งง่ายๆค่ะค่ะค่ะเฮาก็มาเข้าเรื่องกันเลยค่ะเอ่อสิเลือกผู้ใดสิเอาผู้ใดเฮาก็ต้องเบิ่งดีๆค่ะเบิ่งแล้วเบิ่งอีกค่ะเอ่อการที่เราจะมีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิตอ่าเอ่อเพื่อที่จะร่วมเดินทางสร้างฝันไปด้วยกันนั้นก็จริงอยู่บางครั้งผู้ชายคนนั้นอาจจะยังไม่มีพื้นฐานแต่เนื่องด้วยชีเอ่อเนื่องด้วยอายุของเขาถ้าอายุของเขาขึ้นหลักสี่ขึ้นไปแล้วเนี่ยยังไม่มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันน่ะยังต้องยังต้องเช่าบ้านอยู่หรือไม่มีแม้แต่เงินติดกระเป๋าเนี่ยพี่น้องพี่น้องคิดว่าจั่งใดคะพี่น้องคิดว่าจั่งใดอืมเออบัดทีนี้เอ้าถ้าถ้าเราจะเอามาแล้วอืมหนึ่งไม่ได้มาช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นไม่ได้ทำให้ชีวิตของเราสูงขึ้นกว่าเดิมหรือสุขสบายมากกว่าที่เป็นอยู่ เราก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะเอาเข้ามาร่วมชีวิตนะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วแทนที่จะ จะมาเพิ่มเติม ให้ชีวิตเรามีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมา หรือว่าให้สิ่งดีๆให้กับชีวิตเรา แต่เข้ามาแล้วกลับมาทำให้เราลำบากกว่าเดิม ลำบากเป็นทั้งหนี้สิน เอ่อ เอ่อ ลำบากทำงานหนักกว่าเดิม เพียงเพื่อว่าจะได้เอาเงินทองและสิ่งต่างๆมาปลนเปลือ เอ่อ พ่อเทพบุตรร่างสูงโปร่งสวยงามผู้นี้ค่ะ ซึ่งความเป็นจริงแล้ว เฮาเป็นลูกผู้หญิง ถ้าเฮาสิมีแฟนแม่นบ่ เฮาสิมีแฟน เฮาก็อยากมีคนที่เป็นรากเป็นฐานเนาะค่ะเนาะ ดูแลเจ้าของได้อย่างน้อยไปไสมาไส เออ ก็ได้พึ่งพาอาศัยกันแม่นบ่พี่น้องว่า บ่แม่นว่ามาตั้งแต่อันนั้น อืม มาแต่เสื้อผ้าคาคิง แล้วก็ <coughs> มาโลภเอาของเฮา เออ มาผลาญ มาผลาญสิ่งที่เฮามีอยู่แล้ว เออ เฮาอยู่ผู้เดียวนี่ เฮาเป็นคนพอมีอันจะกินอยู่เด้พี่น้อง สาวโสดที่ ที่ ที่ใช้ชีวิตอยู่คนเดียวนี่ <coughs> โอ๊ย เสียงเฮลิคอปเตอร์ <coughs> ค่ะ สาวโสดเฮานี่สิเป็นคนพอมีอันสิกินเด้อพี่น้อง เพราะว่าการใช้ชีวิตโสดนี่ เฮา เฮาสามารถจัดการการเงินการทองการใช้จ่ายของเฮาได้ค่ะ <coughs> ขออภัยค่ะพี่น้อง เฮาสามารถ อ่า จัด จัดการค่าใช้จ่ายของเฮาได้ บ่ว่าสิกรณีใดใดก็ตามช่างค่ะพี่น้อง การเงินการทองเราก็พอได้กินได้ใช้โดยที่บ่เดือดร้อน อ่า บ่ไปเป็นหนี้ผู้ใด แต่พอเรามีผู้ชายคนหนึ่งเข้ามาในชีวิต ฝันที่เราเคยมีกลับพังสลายลงค่ะ เพราะว่าจากที่บ่เคยมีหนี้ คุณก็มีหนี้ เพียงเพราะว่า เอ่อ เทพ พ่อเทพบุตรคนเนี้ย ไอ้นั่นผมก็จะเอา ไอ้นี่ผมก็จะเอา อืม เป็นคนที่ไม่เอาไหน เออ อ่า ดีแต่เว้าค่ะ กอบโกยเข้าถุงตัวเองค่ะ ถ้าไม่เรียกว่าแมงดาจะเรียกว่าอะไรค่ะ สาวเอยนี่ก็ด้วยความฮักความหลง อืม ด้วยความฮักความหลง อืม ก็ได้ทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่าง ให้พ่อเทพบุตรไปค่ะ จนในวันหนึ่ง นางต้อง เป็นหนี้เป็นสินก้อนโต จนในมื้อหนึ่ง ผู้ชายคนนั้นได้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เขาก็จากหล่อนไป อย่างไม่ไยดี ทิ้งไว้แต่เพียงหนี้สินที่รุงรังอีลุงตุงนังไว้ให้สาวเอ๋ยผู้นี้ อ่า ชดใช้แต่เพียงผู้เดียวค่ะ เขาเป็นคนมาแต่ตัว เขาก็ไป แต่เขาไม่ได้ไปแต่ตัวนะพี่น้อง เขาไปพร้อมกับสิ่งของที่เขาอยากได้ ก็เป็นชื่อของเขาค่ะ เขาก็เอาไปได้ ส่วนใบหนี้สินดันเป็นของสาวเอยค่ะ เจ้าก็ต้องก้มหน้ารับกรรมทำงานใช้หนี้ใช้สินไป เราก็ไม่ได้อายุน้อยๆแล้วนะคะ เฮาก็เฒ่าไปหน้า แก่ไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะค่ะ การที่เฮาสิเฮ็ดอิหยัง เอ่อ การที่เฮาสิมีไผสักคนหนึ่งเนี่ย เฮาก็สิพิจารณาหลายเติบหั้นล่ะพี่น้อง พิจารณาหลายเติบหั้นล่ะไป เพราะหยังว่าติ ชีวิตเราทั้งชีวิตค่ะ เฮาอยู่ผู้เดียวเฮาก็บ่ได้มีความเสี่ยงที่สิสูญเสียอิหยังมากมาย แต่ถ้าเฮามีไผสักคนหนึ่งแล้วเนี่ย มันรู้สึกว่าเสี่ยง อย่ามีดีกว่าค่ะ อย่ามีดีกว่าพี่น้อง อันนี้ อ่า ยายรินก็มีมุมมองตรงนี้เนาะค่ะเนาะ สำหรับ อ่า สาวเอ๋ยนำกัน ลูกแม่ญิงนำกัน อืม เอ่อ อีกอย่างหนึ่ง ผู้จั่งหนึ่งก็หมู่พวกตักเตือนบ่ได้เดะจ้ะ เออ คันหมู่พวกตักเตือน เพราะว่าการที่เราใช้ชีวิตอยู่กับใครเนี่ย เฮาฮักเขานี่ ความฮักมันสิบังตาเบิดละ บ่เห็นดอก แต่ว่าหมู่พวกผู้เขาฮักเขาแพงเฮานี่ เขาสิเห็นเดะ เขาสิเห็นความด้อย ความ ความที่ผู้ชายคนนั้นน่ะมี มีในที่นี้คือความบ่จริงใจ ความที่ว่า โอ๊ย หมู่เฮานี่สิถูกต้มคักแล้ว อิหยังซี้ เตือนกัน เอาสาวเอ๋ยก็พัดเครียดซะ เครียดจ้ะ เครียดบ่มัก อืม อ้าว ก็เตือนกันบ่ได้ ก็เบิ่งกันอยู่ห่างๆ อ่า แลกันอยู่ห่างๆค่ะ กรณีนี้ก็สิมีให้เห็นอยู่ประปรายค่ะ เอ่อ คติเตือนใจในที่นี้ก็คือ สิเอาไผมักไผ เฮาก็ต้องเบิ่งต้องแยงค่ะ เอาเขาเข้ามาแล้ว มันจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นไหม อย่าฝากชีวิตและความหวังไว้กับความเลื่อนลอย ไว้กับความมโนค่ะพี่น้อง เราต้องอยู่กับความเป็นจริงค่ะ ถ้าผู้ชายคนหนึ่งไม่สามารถดูแลตัวเขาได้ ตัวเองได้ แล้วเขาจะดูแลเราได้อย่างไรค่ะ เอาเขามาลำบากยังไง เราก็จะลำบากหนักขึ้นกว่าเดิมค่ะ อย่าเฮ็ดพี่น้อง อย่าไปหาเฮ็ดค่ะ แม่นอยู่ อ่า ไผก็สิอยากมีล่ะแฟนน่ะ มันก็อยากมีกันซุคนนั่นล่ะ แต่เราก็ต้องดูด้วยนะคะ เขาเหมาะสมกับเราไหม เออ เอามาแล้วเขามาช่วยเราสร้างหรือมาช่วยทำลายค่ะ ก็ต้องเบิ่งค่ะ คันบ่เข้าท่าเราก็ย่างออกซะ เราเลือกได้ พี่น้อง เราเลือกได้ ทุกสิ่งอย่างขึ้นอยู่กับเราค่ะพี่น้อง ในกรณีของ เอ่อ ของเรื่องราวตัวนี้ก็ นี่คือเรื่องราวของแมงดา ส่วนอีกเรื่องราวอีกอันนึงนี่ เรื่องนี้จะมีคติธรรมเข้ามาในใจก็คือ การที่คุณน่ะขาดศีลธรรม มันจะทำให้ชีวิตของคุณน่ะจมดิ่งลงหุบเหวค่ะ ขาดศีลขาดธรรมในใจค่ะ โลภหลายค่ะ มีความโลภหลายก็ทุกข์หลายพี่น้อง อีก อีกอัน อีกอันนึงนี่สิเป็นในกรณีของ เอ่อ สาวเอย ฟังไว้เด้อสาวเอยจ้ะ อ่า สำหรับผู้หนึ่งนี่ เขามีความโชคดีมาก สาวเอยผู้นี้มีความโชคดีมากๆ จน จนเราคิดว่าลูกผู้หญิงด้วยกันน่ะ ได้แบบเนี้ย ถือ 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 ถือว่าโชคดีที่สุด ได้แม่ย่าดี ได้แฟนดี อยากได้หยังแฟนก็ซื้อให้ ขอเป็นแสนก็ได้ ขอเงินล้านก็ได้ พี่น้อง ขอหยังก็ให้หมดค่ะ อืม แต่นางก็บ่มีความพอดี ความที่คุณไม่รู้จักคำว่าพอ ความที่คุณไม่มีความพอดี ไม่มีความพึงพอใจในสิ่งที่ตนได้ สินำความเดือดร้อนมาให้โตสาวเอ๋ยผู้นั้น เด้อพี่น้องเด้อค่ะ อันนี้ก็เกิดขึ้นมาแล้วค่ะ โดยความที่นางบ่รู้จักพอ ได้คืบสิเอาศอกค่ะ ได้คืบสิเอาศอก บาดที่นี่ เอ่อ ยายลินหาหม่อง หม่องย่างก่อน ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ยายลินย้านตกตะฝั่ง ตกตะฝั่งทะเลค่ะ ค่ะ ที่นี่ด้วยความที่นางโลภหลาย ผู้นี้โลภในใจหลาย เออ บ่มีความเพียงพอ อืม แม่ย่าก็ดีดี ย่าน่ะฮักลูกไผ่หลายดีหลาย อันนี้ถูก ถูกฝรั่งผู้ดีก็ดีดีเด้พี่น้อง ย่องเขาได้เต็มปากเต็มคำ แต่สาวเอ๋ยของเฮานี่ก็ดันว่ามีความโลภหลาย แล้วก็บ่มีความพึงพอใจในสิ่งที่ตนมีซะเนาะค่ะเนาะ ค่ะ บ้านของแม่ย่านี่ตายไปสิเป็น สิเป็นของผู้ใดคันบ่เป็นของเจ้า ลูกชายเพิ่นก็มีผู้เดียว แถมลูก แถม แถมลูกชายเพิ่นก็เฮ็ดงานหน้าที่การงานดี ตีเงินเดือนเป็นเงินไทยนี่ สามแสน สองแสน สามแสนพู้นเด้พี่น้อง บ่มีลูกนำกัน สิไปไสเงิน เออ ก็อยู่นำเฮาหมด อ่ะ บาดนี้โดยความที่เขาเป็นคนที่ไม่รู้จักพอค่ะ ก็มีการ อ่า คบชาย คบอีกผู้หนึ่ง คบชายค่ะ อืม เว้าง่ายๆก็คือมีชู้นั่นล่ะ อ่า พอชีวิตแตกร้างไปกับความโลภ อืม อยากได้หลาย อยากได้หลายก็คิดว่า อ่า อีกอย่างหนึ่งผู้ชายคนที่แอบคบนี่สิให้นางได้หลายกว่าสามีที่แต่งมาค่ะ นางก็เลยยอม อ่า ผิดศีลข้อนั้นซะค่ะ พอ พอเลิกรากันกับแฟนแล้วค่ะ พอเลิกรากันกับแฟนแล้ว เขาก็ใช้ชีวิตกับผู้ชายคน คนที่คบกันนี่ล่ะค่ะ พี่น้องรู้บ่ว่ากรรมน่ะมันมีจริงค่ะ กรรมนำสนอง จากที่เงินทองที่นางเคยมีหลายหลาย จากที่เคยได้เคยแต่งตัวอู้ฟู่ อยู่กินอย่างหรูหรา โอ๊ย ชีวิตนางนี่ปานนาง ปานนางฟ้าค่ะ ค่ะ พอมาได้แฟนผู้นี้ทุกสิ่งอย่างที่นางมีดับวูบลงทันทีค่ะ เพราะเทพบุตรผู้ใหม่นี่ค่ะ สุด อ่า จักว่าถูกเขาตี จักว่าถูกบังคับ บังคับหยังบ่บังคับ ขายตัวค่ะพี่น้อง ท้ายที่สุด ผู้ชายคนนี้เอานางลงเว็บไซต์ขายค่ะ เอานางลงเว็บไซต์ขายค่ะ ผู้ชาย ผู้ชายที่มาใช้บริการ ก็สิเข้าไปในห้อง เข้าไปในแฟลตโดยที่ผู้ชายของนางนั่งรอ ถ้าผู้ชายลูกค้าคนนั้นใช้บริการ เอ่อ สาวเอ๋ยผู้นี้นานน่ะ เขาจะเคาะประตูค่ะ ค่ะ นี่ล่ะคือเรื่องราวของ อ่า แมงดาค่ะ ฝรั่งแมงดานี่ล่ะค่ะ อ่า สาวนางนี่เลาก็ทุกข์ยากหลายจากที่บ่เคยทุกข์เคยยากบ่เคยอดเคยอยากอยู่กับ อั่น อดีตสามี นางมีแต่ความสุขสำบายอยากได้เงินเท่าใดก็ได้ บัด บัดมาเฮ็ดเรื่องบ่ดีแล้ว เออ มาเลือกเอาผู้นี้ก็คิดว่าเขาสิเป็นเทพบุตร จั่งใดล่ะเขาเป็นเทพบุตรเป็นแมงดาค่ะ เอานางลงขายในเว็บไซต์ นางต้องทนทุกข์ทรมานแม้แต่งานก็ตก ตกงานก็ตก เออ ชีวิตตกต่ำจนถึงขีดสุดค่ะพี่น้อง พี่น้องรู้บ่เรื่องราวเหล่านี้นี่ครอบครัวอยู่เมืองไทยเขาบ่รู้จักเลยเดะค่ะ นางบ่ให้ครอบครัวอยู่ทางเมืองไทยรับรู้ถึง ถึง ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เอ่อ กับนางอยู่หม้องนี้ อยู่ประเทศอังกฤษนี่เลยค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวของ อ่า เทพบุตร แต่ว่ามาแบบแมงดาค่ะพี่น้องค่ะ ถ้านี่ล่ะ สิ่งที่บ่ซื่อบ่สัตย์กับลูกกับผัว บ่ซื่อบ่สัตย์กับเจ้าของ ความบ่ซื่อบ่สัตย์ของเจ้านั่นล่ะก็สินำพา อ่า ความบ่ดีมาสู่ชีวิตของเจ้าค่ะ คนเราคันบ่ซื่อบ่สัตย์กับเจ้า กับตัวเราเองแล้ว เราสิไปซื่อไปสัตย์กับผู้ใดได้ แม่นบ่พี่น้องค่ะ ไปอยู่ไสเฮ็ดอิหยังก็ให้มีความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้งเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ความดีเป็นที่ตั้ง ความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง แม้นมันสิได้น้อย แม้นมันสิมีน้อย มันสิมีช้า เอ่อ มันบ่ได้มีขึ้นฮ้องจวดขึ้นคือจั่งจูดบั้งไฟนี่ เออ ก็อย่ามันเถาะพี่น้อง ค่อยเป็นค่อยไปค่ะ อันใดมันเป็นของเรามันก็เป็น โลภหลาย เดือดร้อนเจ้าของ ดีตั่วบ่เสียฮอดชีวิตพร้อมนั่นน่ะค่ะ นี่เรื่องราวก็ เอ่อ เรื่องราวก็สิเป็นประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะ ยายรินก็มีแนวมาเว้าสู่ฟังค่ะ ท้ายที่สุดนี้ก็ขอฝากไว้กับสาวเอ๋ยเด้อค่ะเด้อ สิเฮ็ดสิทำอิหยังให้ให้มีพื้นฐานยืนต้นอยู่กับความดีความซื่อสัตย์ บ่ว่าเจ้าสิอยู่กับแม่ย่าหรือพ่อปู่อยู่กับลูกกับผัว เราจะต้องมีความซื่อสัตย์เป็นที่ตั้ง ซื่อสัตย์ต่อตนเองและผู้อื่นพี่น้อง ถ้าเราไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเราแล้วอะ เราสิไปซื่อสัตย์กับผู้ใดได้พี่น้องค่ะ ความซื่อสัตย์เนี่ยมันเป็นมันเป็นพื้นฐานของความเป็นคนค่ะพี่น้องค่ะ บ่มีความซื่อสัตย์แล้วน่ะ คุณค่าของคนน่ะมันก็ลดลงเด้อพี่น้องค่ะค่ะอ่ะคลิปนี้ยายรินก็มีมาฝากมาต้อนส่ำนี้ล่ะพี่น้องมาเว้าสู่กันฟังค่ะค่ะเอ่อจั่งใดก็ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่ <laughs> มาติดตามมาฟังจนว่าจบม้วน ผู้ใดฟังจบม้วนยกมือขึ้น <laughs> ค่ะ ดูแลตัวเองเด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้ยายรินลาไปก่อน โชคดีจ้า หวัดดีจ้า